แล้วก่อนขี่ม้าทุกครั้งนะครับผม ยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้ด้วยนะครับแมลงจะเยอะมากนะครับพวกแมลงวันแมลงหวี่ต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ลืมเลยนะครับที่จะฉีดพ่นม้านะครับก่อนทำการขี่ทุกครั้งนะครับผมเนื่องจากว่า ถ้าแมลงมันเยอะมากนะครับผมแล้ว แมลงตอมม้าในขณะที่เรากำลังฝึกหรือสอนเขาอยู่นะครับจะทำให้ม้าไม่มีสมาธิโฟกัสที่ตัวเรานะครับผมเขาจะไปโฟกัสที่แมลงครับทำให้เขามีอาการเหมือนจะดื้อกับเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจถึงธรรมชาติเขาก่อนว่าถ้าแมลงมาตอมหน้าตอมหูเราเนี่ยเราก็ต้องปัดถูกไหมครับซึ่งเราจะไม่มีสมาธิในการเรียนหรือการสอนด้วยซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้น การฉีดน้ำยาไล่แมลงก่อนขี่ม้าทุกครั้งนะครับผมเป็นสิ่งที่ดีและควรทำมันอย่างยิ่งครับ เนื่องจากน้ำยาไล่แมลงตัวนี้นะครับผมมีสูตรผสมของน้ำมันอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมาะกับการไปวางไว้ตากแดดนะครับเพราะมันจะทำให้ แรงดันในนี้นะครับผมจะดันให้น้ำมันเนี่ยไหลเยอะมาทางนี้นะครับผมทำให้ดูเลอะเทอะเปื้อนนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าใช้เสร็จแล้วนะครับเก็บไว้ในที่ร่มนะครับผมหรือถ้าจะให้ดีครับ คลายฝาตรงนี้ไว้หน่อยนะครับผมถ้าต้องอยู่ที่ร้อนจริงๆคลายฝาไว้สักหน่อยครับแล้วก็วางไว้แค่นี้นะครับผมก็จะไม่มีน้ำมันดันขึ้นมานะครับออกตามหัวพวกนี้นะครับผมจะทำให้ยืดอายุการใช้งานหัวตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับน้ำยาไล่แมลงยี่ห้อแบรนด์ Talonkhee ของเรานี่เองนะครับหลายคนคงทราบนะครับว่าโดยปกติแล้วเวลาเราฉีดสเปรย์ไล่แมลงให้กับม้าเนี่ยเราจะไม่ฉีดพ่นบริเวณหน้าม้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปเจอ item เด็ดตัวหนึ่งมาครับผมในร้าน สะดวกซื้อร้านหนึ่งแล้วกันนะครับตัวเนี้ยผมเคยเห็นในคลิปของเมืองนอกนะครับเขาใช้ตัวเนี้ยใส่น้ำยาไล่แมลงนะครับ แล้วก็ ปั๊ม นิดหน่อยแล้วก็ไปถูบริเวณหน้าม้าแทนที่เราจะฉีดน้ำยา หรือสเปรย์ไล่แมลงตรงๆนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเราจะไม่ทำกันนะครับโดยการฉีดพ่นสเปรย์ไล่แมลงไปที่หน้าม้าโดยตรงนะครับผมเพราะฉะนั้น item นี้ผมถือว่าเด็ดมากครับโอเคทำยังไงนั้นมาดูครับผมสเปรย์ไล่แมลงเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีนะครับและได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับยี่ห้อ Talonkhee นะครับผมนี่ขนาด5 ลิตรนะครับ ก็ใช้ได้นานเลยครับ โอเคเราก็จะใส่ในนี้ครับผม ก่อนใส่ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เขย่าก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป ส่วนของเราจะเป็นกึ่งน้ำมันเป็นน้ำมันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีความหนืดซึ่งดีมากๆครับ จะทำให้การระเหยตัวของน้ำยาไล่แมลงนั้น นานกว่านะครับผม สูตรที่เป็นน้ำนะครับโอเคแค่นี้ครับผมเสร็จแล้วก็กดปั๊มเล็กน้อยครับปุ๊บแล้วมาดูครับ เวลาเราปกติแล้วเราจะต้องพ่นใส่มือนะครับผมแล้วก็ถูแล้วก็มาลูบบริเวณหน้าม้าถูกไหมครับแต่คราวนี้ง่ายมากครับไม่เปื้อนมือด้วยแค่นี้ครับกดปั๊มปุ๊บ ดันนิดหน่อยแล้วก็ลูบเลยครับผม บริเวณอย่างนี้ครับผมลูบไปเลยครับ นี่ครับไม่เปื้อนมือด้วยนะครับผม แล้วแมลงก็ไม่มาตอมหน้าม้าด้วยนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มีขายนะครับไปหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อที่ชื่ออะไรดีๆสักอย่างอ่ะดีๆวายเนี่ยอันนี้นะครับผมซื้อที่นั่นนะครับผมราคาไม่แพงด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไปขี่ม้ากันดีกว่าครับ
ชาตรูลงพักเย็น เก่งขึ้นมาคู่ใจ ฝึกฝนมาวันแล้ววันเล่าไม่เคยท้อไม่เคยไกล หัวใจสู้ยิ้มสู้โลก ขี่ไปบนเส้นทางฝัน มีมาเป็น